ขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพทางด้านซ้ายมือของผมครับชื่ออะไรครับไก่ป่าครับวันนี้หน้าคุ้นๆอาชีพครับผม ช่างสักครับ ช่างสักโอเคทางด้านขวามือครับชื่ออะไรครับ โจ้ครับ โจ้อาชีพอะไรครับ ครับผมเรามีเวลาให้คุณหนึ่งยกสามนาทีถ้าคุณมาเพราะความกล้าจงแสดงมันออกมาแต่ถ้าคุณมาเพราะความกลัวจงชนะมันครับ ไปบรรดาครับจับมือกันก่อนนะนะ ตรงกลางตรงกลาง ตรงกลางครับ ได้ครับ หมดไร โอเคนะ กลางครับใส่มันยางใส่มันยาง พร้อมนะครับ ไป สวัสดีครับใจครับ ใจเข้าใจ
เยอะเยอะ
ใจครับ ลึกลึกพร้อมระบอก
โอเค
ครับ พร้อมนะครับพร้อมนะครับไป ยังครับยัง
อย่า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 พุ่ง
ครับ ไป
เวลาสองนาที
พักก่อนพักก่อนพักก่อน ไม่ไหวบอกนะหายใจหายใจหายใจ หายใจครับ อย่าก้มหน้าอย่าก้มหน้า
ไงไงนะ ยกเรื่องพี่ไม่
ยกครับยก เป็นยังไงบ้างวันนี้
เหนื่อยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเป็นไงบ้างครับ
มันครับ
โกรธเคืองกันเปล่า
ไม่โกรธครับ
ไม่โกรธด้านนี้ไม่โกรธโอเคกอดกันครับ